มาค่ะ มาดูอันนี้มันเป็นโจทย์เปรียบเทียบนะคะ เศษส่วนหรือเรียงลำดับเศษส่วน ตัวนี้มันมีมาสี่ตัว ถ้าสมมติว่าพี่เอ๋บอกว่าข้อนี้พี่เอ๋จะให้โจทย์เป็นจากอะไร จากมากไปน้อยใช่ปะ มากไปน้อย อ่า มากไปน้อย วิธีการดู เดี๋ยวนะคะ อ่า จากมากไปน้อย วิธีการดูนะคะ ก็คือหนึ่งดูประเภทเศษส่วนก่อน ตอนนี้เราจะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นเศษแท้ตัวแรกนะคะ เป็นเศษส่วนแท้ถูกไหม ตัวที่สองก็เป็นอะไร เศษส่วนแท้ ตัวที่สามก็เป็นเศษส่วนแท้ แต่ตัวที่สี่เป็นเศษส่วนเกินหรือที่เราเรียกกันว่าเศษเกิน แสดงว่าเราจะได้เลยว่าจากมากไปน้อยตัวที่มากที่สุดเนี่ย คือตัวนี้ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดออกจากระบบไปเลย เพราะว่าเศษเกินยังไงก็มากกว่าเศษแท้อยู่แล้วนะคะ โอเคนะ ต่อมาเหลืออีกสามตัวพี่เอ๋หนูทำไงดี สามตัวนี้ถ้าเราสังเกตจากตัวส่วนก็คือมีสี่ มีสิบ แล้วก็มีแปด พี่เดาว่าเราน่าจะทำส่วนให้มันเท่ากันได้ โดยการที่สามส่วนสี่เราทำอะไรมันไม่ได้แล้ว ก็ปล่อยมันอยู่เฉยๆ ถูกไหม แต่ว่าห้าส่วนแปดนะคะ อ่า ห้าส่วนแปด อ่ะก็ทำไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยเราทำเป็นอะไรได้ เป็นอย่างต่ำได้ ก็คือเป็นอะไร สี่ส่วนอะไร สี่ส่วนสิบ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราได้เป็นสองส่วนอะไร
ห้า
สองส่วนห้า ดูซิมันจะมีประโยชน์ไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ วิธีการก็ดู วิธีการก็คือ อ่ะ ถ้าสามส่วนสี่กับห้าส่วนแปดเนี่ย เราเห็นว่าเราสามารถที่จะทำให้ส่วนมันเท่ากันได้ก่อน ลองเอาสองตัวนี้มาคิดก่อน เราก็เลยได้ว่าไอ้สามส่วนสี่เนี่ย มันสามารถคูณสองได้ ถูกไหม ก็เลยกลายเป็นอะไร หกส่วนอะไร หกส่วนแปด ใช่ป่ะ แต่ตัวนี้เป็นห้าส่วนแปด ใช่ไหม แสดงว่าเรารู้แล้วว่าตัวนี้ทำไม ไอ้นี่ห้าส่วนแปด ไอ้นี่หกส่วนแปด แสดงว่าไอ้เนี่ยมากกว่า มากกว่านะคะ เอ่อ ต่อมาเรามาดูสี่ส่วนสิบ อ๋อ หกส่วนแปด มากกว่าใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวหกส่วนแปดของเราเราลองทำเป็นอย่างต่ำดูมันได้อะไร มันได้อะไร สองส่วนอะไร เอ้ย สามส่วนอะไร อ๋อ ทำไม่ได้นี่หว่า ลืมไป ทำเป็นส่วนสองไม่ได้แล้วเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวนี้เป็นหกส่วนแปด กับตรงนี้เป็นห้าส่วนแปด ทีนี้ต่อมาเราจะเห็นว่าไอ้สี่ส่วนสิบเนี่ย มันสามารถทำเป็นอย่างต่ำได้สองส่วนห้าใช่ป่ะ แพรงงไหม ไม่งงเนาะ แสดงว่าตอนนี้เราเหลือเลขสามตัว ก็คือหกส่วนแปด ห้าส่วนแปด แล้วก็สองส่วนห้าใช่ป่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้อง พอมันเป็นสามตัวมันเหมือนคูณทะแยงไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำยังไงดี ก็คือให้หนูดูส่วน แล้วเหมือนคูณสลับเอาอะค่ะ ถ้ามันมีสองตัวแบบเนี้ย ตัวนี้ก็คูณอะไร คูณห้าทางข้างบนแล้วก็ข้างล่าง อันนี้ก็คูณอะไร คูณห้าทางข้างบนแล้วก็ข้างล่าง อันนี้ก็คูณอะไร ในเมื่อแปดคูณห้า ห้าก็ต้องคูณอะไร คูณแปด ไอทันไหม หลังจากที่คูณเสร็จนะคะ เราก็จะได้เลขชุดใหม่เนาะ มันก็จะได้เป็นอะไร สามสิบส่วนอะไร สี่สิบ ยี่สิบห้าส่วน สี่สิบ แล้วก็สิบหกส่วน สี่สิบ เรียงได้ยังคะ เรียงได้ยังนะคะ เรียงได้แล้วนะคะ ก็คือ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าที่มากเป็นอันดับสองก็คืออะไร อันดับหนึ่งคือ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ จริงๆ ไอต้องเขียนข้างล่างเนาะ จะได้เป็นตัวแรกก็คือจากมากไปน้อยคือ สิบสองส่วนเจ็ด และตัวถัดไปคืออะไร สามสิบส่วน สี่สิบ ตัวถัดไปคือ ยี่สิบห้าส่วนสี่สิบ และตัวสุดท้ายคือ สิบหกส่วนสี่สิบ ค่ะ วิธีนี้นะคะก็คือเราต้องพยายามทำส่วนนะคะ ให้มันเหลือสองตัวให้ได้ เข้าใจใช่ป่ะ แล้วเราค่อยหาตัวมาคูณสลับแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะคะ พี่เอกก็สอนเรื่องคอรอนอไปบ้างแล้ว จากการบวกลบเศษส่วนจำได้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันจะเหมือนวิธีการหาคอรนอแบบที่เคยสอนไปเลยนะคะ โอเคไหม แพรโอเคป่ะ อืม นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เออ ก็ยากอยู่นิดนึง ต้องแอบแบบฝึกคิดนิดนึงนะคะ โอเค พี่เอกก็จบข้อนี้ไว้แค่นี้ค่ะ